โถ่ยมันจะอะไรนักหนาไกลแค่เรื่องทำแท้งเนี่ย
ทำไมใบพูดแบบนี้อะ นี่ใบพูดเหมือนมันเป็นเรื่องเล็กเลยนะพูดออกมาได้ยังไงอะ
ไม่ก็เดี๋ยวใบให้เงินไปทำไง
มึงพูดแบบนี้ได้ไง นี่น้องสาวกูนะเว้ยมึง ฮะ นึกอยู่แล้ว แกนี่มันเลว แต่ไม่คิดเลยว่าจะเลวขนาดนี้
เกินไปป่ะพี่ พี่มาต่อยผมแบบนี้ถ้าไม่ใช่พี่เขยผมสวนไปแล้วนะ
มันไม่เกินไปหรอกกับความคิดต่ำตมของแกแบบเนี้ย ขนาดหมาเนี่ยมันยังรักลูกของมันนี่เกิดเป็นคนแท้
นี่พี่บอสทำไมพี่ต้องพูดแรงขนาดนี้ด้วยอะฟังใหม่อธิบายก่อนได้ไหม
ๆแกนี่ก็ไม่ลืมหูลืมตาเลยฮะหลงผัวไม่ดูเลยว่าอะไรถูกอะไรผิด
นี่พี่ใจร้อนเกินไปแล้วนะพี่โบ๊ท มันจะอะไรนักหนามันก็แค่ทำ
แค่ทำแท้งอะนะ ลูกทั้งคน นี่พวกแกสองคนคิดไม่ได้เลยเหรอฮะ
แล้ว ทำแท้งเกี่ยวอะไรกับลูกอะ
พี่ไปรู้อะไรมา
ฉันน่ะได้ยินไหม คุยกับหมอนิวที่โรงพยาบาล และฉันเนี่ย กำลังจะมาข้ามความคิดของน้องฉัน และพอมาถึง ก็คิดว่าผัวมันจะมีจิตสำนึก กลับให้เงินไปทำโอ้โหแม่งแย่สุดๆ
เดี๋ยวนะ ไหม คุยกับหมอที่โรงพยาบาล หมอนิวเพื่อนสนิทไหมอะเหรอ
เฮ้ย นี่แกท้องแล้วเหรอ โอ้ยรอมาตั้งนานน่ะ ฉันนี่นะลุ้นแทบทุกวันอยากจะให้แกมีลูก
เบาๆแค่ฉันท้องยังตื่นเต้นเองอ่ะเสียงดังทำไม
ก็เพื่อนสนิทฉันมีลูกทั้งทีฉันก็อยากจะอุ้มหลานเปล่า
ไหมท้อง
โอ้ยแล้วทำไมแกไม่ท้องเองซะเลยล่ะ เอ้ย ลืมไปแกยังไม่มีผัว
หยอกแรงนะแก ฉันก็แค่อยากจะอยู่สวยๆโสดๆให้ผู้ชายเสียใจเล่นอยาก
จ้ะ
แล้วว่าแต่แกบอกไบร์ทเรื่องที่ท้องยัง
ยังเลยอ่ะฉันมาบอกแกคนแรกเนี่ยแหละ ก็ดูไบร์ทเขายังไม่ค่อยพร้อมเลยอ่ะ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้ว ลูกมาเกิดอะแปลว่าเขาอะมีบุญกับพ่อกับแม่ แล้วในเมื่อเขามาเกิดแล้วอะ แกก็ควรจะบอกไบร์ทนะ ฉันว่ายังไงไบร์ทก็ดีใจ
แต่ว่า ช่วงนี้ดูเขาเครียดๆเรื่องงานด้วยอ่ะฉันไม่อยากให้เขามาเครียดเรื่องที่บ้านอีกอะแก
แต่มันก็เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องของครอบครัว ฉันว่าแกน่าจะหาเวลาคุยกันนะ
อืมงั้น เดี๋ยวฉันจะลองคุยดูแล้วกัน แต่ว่า ฉันขอคุยกับแก อีกเรื่องหนึ่งได้ปะ
ได้ดิ ปกติเราก็คุยกันได้ทุกเรื่องอยู่แล้วนี่
ฉันอยากจะถามแกหน่อยอะว่าแกพอจะแนะนำ ที่ทำแท้งให้ฉันได้ไหม
กำลังจะทำแท้งเหรอ
คุณคะ นี่คุณมายืนทำอะไรตรงนี้คะ ชำระเงินแล้วเชิญรับยาด้านนู้นนะคะ
ครับ
หยุดเลยนะ แกหยุดความคิดนี่เลยนะ ไม่นึกถึงบาปกรรมบ้างไง เด็กทั้งคนนะเว้ย
ก็แค่ให้แนะนำสถานที่ให้ เดี๋ยวฉันไปทำเองก็ได้
เอกสารค่ะคุณหมอ
แล้วที่แกจะทำแท้งจะไม่ให้ฉันซีเรียสได้ยังไงวะ
คุณพยาบาลคะ ตอนคุณพยาบาลทำแท้งที่บ้านนะคะ คุณพยาบาลซีเรียสไหมคะ
อืม ก็ไม่นะคะ สามีพี่เป็นคนทำให้ค่ะ แต่เดี๋ยวพี่ถามสามีพี่ให้ว่าเขาทำที่ไหน
ฮะ ทำแท้งที่บ้าน สามีทำให้
อืม
เฮ้ย นี่มันจะบ้าไปกันใหญ่แล้ว
คุณหมอนั่นแหละค่ะไปกันใหญ่แล้ว คุณเขาหมายถึงว่าทำแท้งน้ำทำไมจะทำที่บ้านไม่ได้ล่ะคะ
ขอบคุณคุณพยาบาลมากๆเลยนะคะที่เข้ามาช่วย ไม่อย่างนั้นเนี่ยวันนี้หนูกับเพื่อนก็คงคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกค่ะกับไอ้แค่ทำแท้งเนี่ย ไอ้ทำแท้งน้ำเนี่ย
เออ ก็ถ้าแกโอเคไบร์ทโอเค ฉันก็ว่าแกก็ทำทำไปเถอะเพราะฟังจากเหตุผลดูแล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ฉันเข้าใจ
เห็นไหมล่ะ ฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียด แล้วก็มาตีโพยตีพายอย่างเงี้ย
ก็แกเพิ่งท้องลูกคนแรกอ่ะ ฉันก็ต้องเป็นห่วงเปล่า เออพี่รุ่งคะ ยังไงฝากแนะนำเพื่อนหมอด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ไปกันใหญ่แล้ว หมอนิวเนี่ยเป็นเพื่อนใหม่ตั้งหลายปี ทำไมแนะนำแบบนี้เนี่ย
ฮัลโหลพี่อ้ำยุ่งอยู่หรือเปล่า ฉันถามอะไรหน่อยสิ
อ๋อ
ฉันรู้เรื่องขนาดนี้แล้วเนี่ย ยอมรับกันได้หรือยัง นี่ลูกใหม่ทั้งคนนะ ทำกันลงได้ไงอะฮะ
ผมจะทำอะไรมันก็เรื่องของผมพี่ ผมทำเพื่อไหม ผมทำเพื่อครอบครัวของผม
นี่แกยังกล้าใช้คำว่าครอบครัวอีกเหรอ ฉันได้ยินเต็มสองรูหูเลยนะ ว่าแกจะไปทำอะไรกับเด็กอ่ะ
เด็กที่ไหน เด็กอะไรพี่
อ๋อหยุด พอกันได้แล้ว เดี๋ยวไหมจัดการเรื่องนี้เองค่ะ
ไหม
นี่นิว โอ้นี่นิวเพื่อนรักนี่นิวมาพอดีเลยมาทันเวลาพอดีเลย
ก็ฉันออกเวรก็เลยรีบมาหาแกเนี่ยเอานามบัตรมาให้แกจะรีบทำไม่ใช่หรอ พยาบาลฝากมา
ขอบใจจ้ะ
พี่โบ๊ท นี่ไงเรื่องที่โรงพยาบาลเป็นเรื่องที่พี่เข้าใจผิดมาแน่ๆนี่ค่ะดูให้เต็มตา
ทำแท้ง น้ำ
ใช่ ทำแท้งน้ำนี่แหละค่ะมันจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยทั้งผัวทั้งเพื่อนแล้วก็พี่อีกเหรอ
อ้าวก็คราวหลังแกก็พูดให้มันเคลียร์ๆสิแท้งน้ำก็พูดแท้งน้ำ
แกพูดว่าทำแท้งเนี่ยใครจะไปรู้อ่ะ
ไม่ต้องเลยนะพี่โบ๊ทไม่ต้องมาแถขอโทษไบร์ทเขาหรือยังมาถึงก็มาต่อยหน้าเขาเนี่ย
หลานลุง แม่หนูเนี่ยเขาพูดไม่รู้เรื่องเลยเนาะเนี่ยทำให้ลุงเนี่ยเข้าใจผิดหมดเลยแล้วก็หวังว่าพ่อของหนูเนี่ย จะให้อภัยลุงเนอะ
หลาน พ่อเหรอ ผมจะเป็นพ่อคนแล้วเหรอไหมท้องจริงใช่ปะ เรากำลังจะมีลูกกันแล้วไหม
ไป
ฮะ
ตั้งใจฟังนะ
ฮะ
ไหม ท้อง เรากำลังจะเป็นพ่อเป็นแม่คนแล้วนะไบร์ทนี่ไหมคิดว่าไบร์ทจะยังไม่พร้อมซะอีกอะ
โอ้ยไหมพร้อมมากพร้อมสุดๆไม่มีอะไรพร้อมไปมากกว่านี้แล้วไหม เดี๋ยวไหมเอาบัตรเครดิตไปรูดเลยนะ ไหมจะทำสักกี่แท้งไหมทำไปเลยติดเครื่องกรองน้ำด้วยสั่งเครื่องฟอกอากาศมาด้วยซื้อตู้อบซื้ออ๋อเราทำห้องให้ลูกใหม่กันเลยดีกว่าไหมซื้อเตียงซื้อของเล่นให้เผื่อเลยนะไหมอยากได้อะไรเพิ่มอีกไหมอ่ะไหมเก็บไว้ไม่อยู่แล้วไหมคอออกสักทีนะ
ไปพี่โบ๊ทช่วยด้วย คือไหมเหม็นผัวไหมไม่อยากอยู่ใกล้ไบร์ทแล้วอ่ะไหมรู้สึกจะ
ผมดีใจจังเลยพี่ ผมเป็นพ่อผมพี่
ดีใจด้วย โอ้โห พี่โกนหนวดบ้างเนี่ยโอ้โห
ผมดีใจอะพี่ ผมอะไร
ฟังไม่ได้สับจับมากระเดียด การฟังหรือรับรู้อะไรที่ไม่ใช่ความจริง 100% เอามาคิดเองว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ อาจส่งผลเสียตามมากับสิ่งที่ไม่เป็นความจริง
โอ๊ยพี่ฮันนี่
พี่จะว่าอะไรไหมถ้าผม ขออนุญาตให้ นินิวเข้ามาอยู่บ้านเราด้วยอะพี่
ทำคะแนนน่าดูเลยเนาะ แต่ก็ดีนะ เพราะว่าที่นี่ยังขาดแม่บ้านที่ดูแลคนพิการพอดีเลย แต่ก็คงเป็นได้แค่เพื่อนบ้านนะเนาะ เพราะว่าตำแหน่งน้องสะใภ้เนี่ยต้องเป็นของนินิว
อันนี้ก็ไม่รู้สินะ บางทีไปเขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ใครจะไปรู้ ขนาดพี่ยังเปลี่ยนใจได้เลย
พี่ไบร์ท
นินิว เบาๆสิพี่ฮันนี่นอนอยู่
วันนี้นินิวอยากไปดูหนัง แล้วก็ไปฟังเพลงด้วย คืนนี้พี่ไบร์ทไปกับนินิวนะคะ
พี่ไปไม่ได้หรอก พี่ต้องอยู่ดูแลพี่ฮันนี่ก่อน
ก็ถ้าพี่ฮันนี่เขายังไม่หายอ่ะ พี่ก็ให้เขาไปอยู่โรงพยาบาลสิ พี่ไบร์ทจะรีบพาเขากลับมาทำไมล่ะคะ
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะนิว จะให้พี่ปล่อยพี่สาวตัวเองไว้งั้นได้ไงอะ
งั้นพี่ก็ไปจ้างพยาบาลมาดูแลเขาสิคะ จะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยเองด้วยอ่ะ
ไม่ได้หรอกนิว พี่ฮันนี่ไม่ชอบให้คนอื่นมาดูแล
เฮ้ย นั่นก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ น่าเบื่อ ภาระจริงๆเลย
นิว
ดอกไม้บ้านเราก็สวยนะเนี่ย ฮะ
พี่ฮันนี่ครับ
คะ
นี่นิวแฟนผมครับ
สวัสดีค่ะ พี่ฮันนี่
สวัสดีค่ะ
พี่ฮันนี่ตัวจริงนี่สวยกว่าในรูปอีกนะคะ
เรานี่ก็ว่าไป งั้นเดี๋ยวพี่ไปหาน้ำอะไรมาให้กินดีกว่านะ
อ๋อไม่เป็นไรเลยค่ะพี่ฮันนี่ เดี๋ยวนี้จัดการเอง
ก็ได้จ้ะห้องครัวอยู่นู้นนะ
ค่ะ
เออ พี่ฮันนี่ครับ
หึ
คือผมมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยอะพี่
เรื่องอะไรอ่ะ
พี่จะว่าอะไรไหมถ้าผม ขออนุญาตให้ นินิวเข้ามาอยู่บ้านเราด้วยอะพี่
แน่ใจแล้วเหรอว่าจะคบกับคนนี้จริงจัง
ครับ นินิวเป็นคนดีแล้วก็มีน้ำใจมากเลยนะพี่ อย่างน้อยๆเนี่ย นินิวจะได้อยู่เป็นเพื่อนพี่เวลาผมไปทำงานต่างจังหวัดไงครับ
งั้นพี่ก็ตามใจน้องชายของพี่ก็แล้วกันถ้าน้องชายของพี่รักใครพี่ก็รักด้วย
ขอบคุณมากเลยครับพี่ ผมเชื่อว่านินิวกับพี่อ่ะจะต้องเข้ากันได้ดีอย่างแน่นอน
<laughs> เออพี่จะว่าไปก็ นี่นิวมาอยู่บ้านเราก็ดีเนาะ ยายไหมอ่ะไอ้เพื่อนข้างบ้านอ่ะจะได้เลิกยุ่งกับใบสักที
โอ้โหพี่ ผมกับยายไหมเป็นแค่เพื่อนบ้านกันเท่านั้นเองนะพี่ไม่มีอะไรสักหน่อยฮะ
พี่ไม่เชื่อหรอกพี่ดูออกว่ายังไงอ่ะไหมก็ต้องชอบน้องชายของพี่แน่นอน
ว่าไปนั่นน่ะ
บอกตรงเลยนะพี่ยังไม่ถูกโฉลกกับผู้หญิงคนนี้เลยผู้หญิงอะไรอ่ะหุยเชยก็เชยเฉมก็เฉมถ้าพี่จะมีน้องสะใภ้สักคนแล้วพี่ต้องมาเจอคนแบบนี้พี่อายชาวบ้านเขาแย่
พี่ อย่าไปว่าเขาแบบนั้น
ก็ได้
ไม่ดีเลยนะ
ไม่ว่าละ แต่น้องเขาน่ารักนะคนเนี้ย
น้ำเย็นๆมาแล้วค่ะ
น่ารักไหม
ค่ะ แล้วก็เอาผลไม้มาด้วยนะคะ นี่เห็นว่ามันอยู่ในตู้เย็นนะคะเลยหยิบมาด้วย
อืม น่ารักจริงๆเลยแฟนใครเนี่ย
กาแฟไบค์ไงคะ ลองชิมดูนะคะ อร่อยนะ อร่อยไหมคะ
อร่อยจ้ะ
พี่ฮันนี่ พี่คะ เป็นอะไรมากไหมคะ มาค่ะเดี๋ยวใหม่ช่วย ลุกก่อนค่ะ อึ๊บ ไหวไหมคะเดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อนค่ะพี่เชิญค่ะ ค่อยๆนะคะ
ขอบใจจ้ะ พี่ไม่เป็นไรแล้วจ้ะ
แล้วนี่ พี่อยู่บ้านคนเดียวเหรอคะใบไปไหนอะคะทำไมถึงปล่อยให้พี่มาหัดเดินคนเดียวแบบนี้อะ
พอดีว่าใบเขาพานินิวออกไปทานข้าวตั้งแต่เช้าแล้วละจ้ะ แล้วพี่ก็เพิ่งตื่นเบื่อเบื่อก็เลยอยากจะออกมาฝึกเดินเล่นคนเดียวน่ะ
ไม่ได้เลยนะคะพี่ฮันนี่ขาพี่ยังไม่แข็งแรง100%น่ะพี่จะหัดเดินแบบคนเดียวแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะใหม่ไม่เป็นไรพี่เกรงใจนะจ๊ะไม่เป็นไร
ไม่ต้องเกรงใจค่ะทำได้ค่ะ ดูสิคะเนี่ยเท้าเลอะหมดแล้วอะ
ไหมจ๊ะ
คะ
พี่ขอโทษนะ ที่ก่อนหน้านี้พี่เคยพูดไม่ดีกับไหมน่ะ พี่คิดว่าไหมชอบมาตอแยกับไบร์ทอะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไหมเข้าใจ ถ้าเกิดว่าไหมอ่ะ มีน้องชายที่หล่อแล้วก็นิสัยดีอย่างไบร์ทไหมก็ต้องห่วงน้องเหมือนพี่นั่นแหละค่ะ ค่ะ วันเนี้ยเราเข้าไปพักในบ้านกันก่อนดีกว่านะคะแล้วค่อยมาหัดเดินใหม่
ได้จ้ะ หนึ่งสองสาม
อึ๊บ ไหวไหมคะ
พี่อาจจะตัวหนักหน่อยนะ
ไม่เลยค่ะไปค่ะ อุ้ยเดินเก่งขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย
ไม่รู้ว่าป่านนี้พี่ฮันนี่จะตื่นยังนะ
นี่เธอ เข้ามาในบ้านคนอื่นได้ยังไงอะ ไร้มารยาท
พอดีว่าใหม่เขามาช่วยพี่ฝึกเดินน่ะ แล้วเขาก็ยังอยู่เป็นเพื่อนพี่ตั้งนานเลยนะ
แต่พี่ฮันนี่ก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่คะและอีกอย่างพี่ไบร์ทเขาก็พานินิวไปซื้อของใช้ที่จำเป็น เพราะตั้งแต่ที่พี่ฮันนี่พิการเดินไม่ได้เนี่ย นินิวกับพี่ไบร์ทก็ไม่ได้ไปไหนด้วยกันเลยอะค่ะ
นิว ผมขอโทษด้วยนะครับพี่ พอดีผม
ไม่เป็นไรจ้ะ พี่เข้าใจ ไหมจ๊ะ พรุ่งนี้ว่างไหมมาอยู่เป็นเพื่อนพี่อีกได้ไหม
ได้ค่ะ
แต่ พรุ่งนี้นี่นิวก็อยู่บ้านนะครับพี่
ไม่เป็นไรจ้ะ พี่ไม่อยากรบกวนแฟนเราน่ะ แล้วอีกอย่างพี่ก็ไม่อยากทำตัวเป็นภาระของใครด้วย ไหมจ๊ะตามนั้นนะ
ได้ค่ะพี่ฮันนี่ งั้นวันนี้ไหมขอตัวก่อนนะคะ
เชิญ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะไหม
อืม
งั้นเดี๋ยวเราเดินไปส่งนะ
ยังไงคะ ทำไมถึงได้ไปญาติดีกับยายเฉิมนั่นได้ล่ะคะ คุณพี่สามี
ใหม่เขาเป็นคนดีจริงๆนะ พี่เอ็นดูเขามันก็เป็นเรื่องปกตินี่
เหรอคะ แต่ก็คงเป็นได้แค่เพื่อนบ้านเนาะเพราะว่าตำแหน่งน้องสะใภ้เนี่ยต้องเป็นของนินิว
อันนี้ก็ไม่รู้สินะ บางทีไปเขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ใครจะไปรู้ ขนาดพี่ยังเปลี่ยนใจได้เลย
<laughs> นี่เลยค่ะ วันนี้ไหมทำข้าวต้มมาเผื่อพี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวไหมตักให้นะร้อนๆเลยค่ะ
หน้าตานี่น่าทานจังเลยนะ ถ้าเกิดว่าไบร์ทเขามีคนดูแลดีๆแบบนี้บ้างก็ดีสิ ไม่ใช่เอะอะอะไรก็ดูแลแต่คนอื่น
แม่ ทำคะแนนน่าดูเลยเนาะ แต่ก็ดีนะ เพราะว่าที่นี่ยังขาดแม่บ้านที่ดูแลคนพิการพอดีเลย ว่าแต่เธออยากเป็นแม่บ้านเหรอ
นี่นิว เสียมารยาท
และที่พี่นินทานิวให้ยายเนี่ยฟังอะ มีมารยาทมากเลยเหรอคะ คุณพี่สามี
นี่นิว จะพูดอะไรก็ให้เกียรติตัวเองบ้างนะ แต่งก็ยังไม่ได้แต่ง ถ้าเกิดว่าไม่ได้แต่งขึ้นมาเนี่ย มันจะอายเขานะ
นี่พี่นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
คุณนิวคะ คือหมายว่าเรามาทานข้าวกันดีกว่านะคะ เนี่ยค่ะไหมทำมาร้อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวไหมตักให้นะคะ
ไหม ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ของอร่อยๆแบบเนี้ยเราเก็บไว้กินเองดีกว่า ถ้าเกิดว่าให้คนอื่นกินเนี่ย มันน่าเสียดาย มาจ้ะ ทานข้าวกัน นั่งเลย เดี๋ยวพี่ลองชิมดูก่อนนะ
ค่ะ
รสชาติดีจัง
ค่ะ
ทำเองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ปากดีนักใช่ไหม อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าหลับแล้วไม่ตื่นมาอีกเลยเนี่ย อยากจะปากดีอยู่อีกไหม ดีนักใช่ไหม
นิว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 ทำอะไร
พี่ไม้ พี่ฮันนี่
มาค่ะ ไหมช่วยนะคะ
ทำไมทำแบบนี้นิว นี่มันพยายามฆ่าเลยนะ
พี่ไม้นี่นิวไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลย ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจจับเธอ ไป
พี่ไม้
ออกไป
ดีขึ้นไหมคะ
เป็นไงบ้างครับพี่ ขอบใจมากนะไหม ที่ช่วยดูแลพี่ฮันนี่
ไม่เป็นไรเลยค่ะ เรื่องดูแลคนเนี่ยไหมถนัดค่ะ
จริงเหรอ เออ งั้น ไหมช่วยมาดูแลเราด้วยได้ไหมอ่ะ เราก็ต้องการคนดูแลเหมือนกันนะ
หมายความว่าไงคะ
ก็ หมายความว่า เราอยากมีคนดูแลเราไป ตลอดชีวิตอะ เราจะมองเห็นคนในชีวิตเราได้ชัดเจนขึ้น ก็ตอนที่เราเจอช่วงเวลาที่ลำบาก เพราะในช่วงเวลาที่แย่ มันจะมีไม่กี่คนหรอก ที่จับมือเรา แล้วจะไม่ยอมปล่อยให้เราเผชิญช่วงเวลาที่เลวร้ายนั้นเพียงลำพัง ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเจอคนนั้นแล้ว ก็จงจับมือเขาไว้ให้แน่น แล้วตอบแทนความดีของเขา ให้สมกับความจริงใจที่มีให้เรา ไหม
นี่เธอ เข้ามาในคนเฮ้ยเข้ามาในคน
คอนโดเหรอ
เธอขอโทษ
เข้ามาคนดู
เข้ามาบ้านคนอื่นแบบนี้ได้ยังไงไม่มีมารยาท
ไอเราก็หล่อซะด้วยอะ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ฮะ เอาขาเป็นไม่เป็นไรแล้วเหรอคะพี่ฮันนี่ ขาไม่เป็นไรแล้วเหรอคะ
โหพี่ ผมกับยายไหมอะเป็นแค่เพื่อนบ้านกัน
หืม พี่ไม่เชื่อหรอก พี่ดูออกว่ายังไง
พอได้หรอกนี้กิน
กูก็อุตส่าห์แถให้
ใช่ใช่ใช่
อร่อยไหมคะ
อร่อยจ้ะ
คนเปรี้ยวอ่ะใช่ไหม แล้วคือเก็บอาการมากอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไหมเข้าใจ ถ้าเกิดว่าไหมเนี่ย มีน้องชายที่หล่อนิสัยดีอย่างไหม ถ้าไหมเป็นอย่างนั้น <laughs> พูดตอนนั่งใช่ไหม เออคุณฮันนี่คะ
ฮะ